ธรรมกาลขอสวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ธรรมกาลจะเล่าเรื่องของสมชาย ในมุมมองของชีวิตตัวเอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมชื่อสมชายครับ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย มีชีวิตค้าขายเล็กๆ พอเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ สิ่งที่ผมยึดมั่นมาตลอดคือการใช้ชีวิตบนพื้นฐานของศีลธรรม การรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด การทำบุญให้ทาน การเจริญภาวนา สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตและจิตใจของผมมาโดยตลอดครับ ผมเชื่อในเรื่องของกรรม เชื่อว่าการทำดีย่อมได้รับผลดี การทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินภายนอก แต่อยู่ที่ความสงบภายในจิตใจ ผมพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ไม่เคยคิดอยากได้อะไรที่มันเกินตัว ชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่าย มีความสุขตามอัตภาพครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันที่ผมจำได้ไม่เคยลืม มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายภูมิฐาน ท่าทางเป็นผู้มีอันจะกิน เดินทางมาหาผมที่บ้าน เขามาพร้อมกับข้อเสนอที่ผมเองก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินในชีวิตนี้ครับชายคนนั้นยื่นข้อเสนอที่จะทำให้ผมกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา ทรัพย์สินที่ไม่อาจจินตนาการได้ ชีวิตที่ไม่ต้องกังวลสิ่งใดเลย ความสุขสบายที่เหนือกว่าใคร แต่มันมีเงื่อนไขเดียวครับ เงื่อนไขที่ทำให้ใจผมสั่นสะเทือนไปทั้งดวง เขาบอกว่าผมต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยเชื่อละทิ้งหลักธรรมคำสอน ละทิ้งศรัทธาที่ผมยึดมั่นมาตลอดชีวิต และร่วมมือกับเขาในธุรกิจ ที่ผมรู้ว่าดีว่ามันต้องไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแน่นอน เป็นธุรกิจที่ต้องเบียดเบียนผู้อื่น ต้องโกหก ต้องเอารัดเอาเปรียบ เพื่อให้ได้มาซึ่งความมั่งคั่งมหาศาลนั้น นาทีนั้นเหมือนมีพายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำอยู่ในใจ ภาพของเงินทองกองมหึมา ภาพบ้านหลังใหญ่ รถคันหรู ความสบายที่ไม่ต้องทำงานหนัก ผุดขึ้นมาในความคิดอย่างไม่หยุดยั้ง ความโลภมันกระซิบผมข้างหูว่า นี่คือโอกาสเดียวในชีวิต คว้ามันไว้สิสมชาย ใครๆเขาก็ทำกัน หลับตาข้างเดียวก็ทำไปเถอะ ผมไม่เคยรู้สึกถึงพลังกิเลสที่รุนแรงอย่างนี้มาก่อนเลยครับ มันยั่วยวน มันหอมหวน จนน้ำลายสอ หัวใจเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ผมนอนไม่หลับไปหลายคืน กินไม่ได้ คิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องนี้ มันเป็นความทรมานอย่างแสนสาหัสครับ ในความมืดมิดในค่ำคืนหนึ่ง ผมตัดสินใจลุกขึ้นมานั่งสมาธิ พยายามสงบจิตใจที่มันว้าวุ่น แต่ความคิดยังคงฟุ้งซ่าน ภาพความร่ำรวยยังคงปรากฏ จนกระทั่ง ในความเงียบสงัดนั้นเอง เหมือนมีเสียงกระซิบจากส่วนลึกในใจผม เสียงที่ผมคุ้นเคยมาตลอดชีวิต เสียงของสติ มันถามผมว่า สมชายเอ๋ย หากได้มาซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดในโลกนี้ แต่ต้องแลกด้วยความสงบสุขในใจ ต้องแลกด้วยความละทิ้งความเป็นมนุษย์ผู้มีคุณธรรม ต้องแลกด้วยการทำร้ายคนอื่น ต้องแลกด้วยการแบกรับวิบากกรรมที่หนักอึ้งไปตลอดชีวิต มันคุ้มค่ากันแล้วหรือ คำถามนั้นดังก้องอยู่ในหัวของผม เริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ภาพของความมั่งคั่งที่ได้มาจากการเบียดเบียน มันคงไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มันคงเป็นความว่างเปล่า เคลือบทองคำ ความรวยแบบนั้นจะทำให้ผมมองหน้าตัวเองในกระจกได้อย่างไร จะทำให้ผมหลับตาลงได้อย่างไรในแต่ละคืน โดยปราศจากความหวาดระแวง ปราศจากความรู้สึกผิดบาป ทรัพย์สินภายนอกมันไม่ยั่งยืน มันไม่แน่นอน แต่ความดีงามภายในจิตใจ นี่แหละ คือสมบัติที่แท้จริงที่ไม่มีใครที่จะพรากจากเราไปได้ และติดตัวเราไปในทุกภพทุกชาติ ผมตัดสินใจในวันรุ่งขึ้นครับ ผมกลับไปหาผู้ชายคนนั้น และปฏิเสธข้อเสนอของเขาอย่างสุภาพ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่ผมกลับรู้สึกถึงความโล่งอก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนภูเขาขนาดมหึมาถูกยกออกจากอก จิตใจของผมกลับมาสงบ กลับมาพึงพอใจในสิ่งที่ตนมี และรู้สึกว่าตนเองนั้นร่ำรวยกว่าเดิมเสียอีกครับ รวยด้วยความสงบ รวยด้วยสติ รวยด้วยศรัทธาที่ยังคงเต็มเปี่ยม ประสบการณ์ครั้งนั้น สอนให้ผมรู้ซึ้งถึงคุณค่าของหลักธรรม ของการรักษาศีล ของการมีสติ มันไม่ใช่ชุดของกฎเกณฑ์ แต่มันคือเข็มทิศนำทางชีวิต ที่ช่วยทำให้เราฝ่าฟัน พายุแห่งกิเลสไปด้วยความปลอดภัย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง เรื่องชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก ที่มาพร้อมกับเงื่อนไขที่ต้องละทิ้งความดีงามไปบ้าง ขอให้ทุกคนจงมีสติ จงพิจารณาอย่างรอบคอบ ว่าราคาที่เราต้องจ่ายไปนั้น มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้มาจริงหรือไม่ เพราะบางสิ่ง ราคาที่ต้องจ่ายมันสูงเกินไป สูงกว่าทองคำทุกก้อนที่มีอยู่บนโลกใบนี้ นั่นคือความสงบความสุขที่แท้จริง ในจิตใจของเราเองครับ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่าน วันนี้ธรรมกาล ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับท่านผู้ฟัง บางครั้งการที่เราจะสร้างความดีอันยิ่งใหญ่ ย่อมจะต้องผ่านการตัดสินใจที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต จะเรียกว่ามาไม่มีบารมีไม่เกิดก็ได้นะครับ ด้วยความปรารถนาดี